คุณคะ เคยเป็นไหม ในค่ำคืนที่เงียบสงบ เรานอนเล่นมือถือ ไถ Facebook ไอ จี ดูสตอรี่ชาวบ้านไปเรื่อยเปื่อย แล้วจู่ๆ นิ้วโป้งของเราก็ชะงัก เมื่อไปเจอกับโพสต์ของเพื่อนรุ่นเดียวกัน เพื่อนสมัยมัธยม หรือเพื่อนร่วมรุ่นมหาวิทยาลัย คนหนึ่งกำลังถือพวงกุญแจรถป้ายแดงคันหรู ยิ้มแก้มปริ อีกคนกำลังถ่ายรูปคู่กับโฉนดที่ดิน แคปชั่นว่าของขวัญวันเกิดให้ตัวเอง หรือบางคนชีวิตดีดี เช็คอินอยู่ญี่ปุ่น อยู่ยุโรป กินโอมากาเสะมื้อละหลายพัน แวบแรกใจเรามันก็พยายามจะยินดีกับเขานะคะ เรากดไลค์ เราคอมเมนต์แสดงความยินดี แต่พอกดปิดหน้าจอมือถือ แล้วภาพตัดกลับมาที่ความจริงตรงหน้า เรามองไปรอบๆห้องเช่าแคบๆ หรือห้องนอนเดิมๆที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย พอลองเปิดแอปธนาคารดูยอดเงิน ตัวเลขมันนิ่งสนิท บางเดือนนี่แทบจะติดลบ ต้องหมุนเงินแบบเดือนชนเดือน ทั้งที่อายุอานามเราก็ปาเข้าไปเลขสามแล้ว วินาทีนั้นล่ะค่ะ ที่ความเงียบมันเริ่มตะโกนใส่หน้าเรา เสียงเล็กๆในหัวมันถามขึ้นมาว่า เฮ้ย หรือว่าเราเป็นคนล้มเหลวอะทำไมคนอื่นเขาไปไกลกันหมดแล้ว ทำไมมีแค่เราที่ย่ำอยู่กับที่ ถ้าใครกำลังนอนกอดความรู้สึกแย่ๆแบบนี้อยู่ น้ำตาตกในอยู่คนเดียว อ้อยอยากขอกอดแน่นๆหนึ่งทีค่ะ กอดแบบให้รู้ว่าคุณไม่ผิดเลย วางทุกอย่างลงก่อนนะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วฟังพอดแคสต์นี้ให้จบ เพราะความจริงที่อ้อยจะเล่าให้ฟังวันนี้ มันจะปลดล็อกโซ่ตรวนที่ล่ามใจคุณไว้ออกไปให้หมดเลยค่ะ
เอาจริงๆนะคะ อ้อยว่าโลกยุคนี้มันใจร้ายกับคนวัย สามสิบ อย่างเรามากเกินไปหน่อย นึกออกไหม เราถูกสังคม ถูกผู้ใหญ่ หรือแม้แต่สื่อต่างๆ กรอกหูมาตั้งแต่เด็กว่า ชีวิตมีเส้นตายนะ เรียนจบ ยี่สิบสอง ทำงานเก็บเงิน อายุ สามสิบ ต้องแต่งงาน ต้องมีบ้าน ต้องมีรถ ต้องมีความมั่นคง เหมือนเขาขีดเส้นไว้เลยว่า ถ้าอายุขึ้นเลข สาม เมื่อไหร่ แล้วยังไม่มี checklist พวกนี้ แปลว่าคุณสอบตกวิชาชีวิต แต่ความเป็นจริงล่ะคะ เราลองเอาเครื่องคิดเลขมาจิ้มดูกันไหม ว่ามันแฟร์จริงหรือเปล่า รุ่นพ่อแม่เราก๋วยเตี๋ยวชามละ ยี่สิบ บาท ทองบาทละ สี่ห้าพัน ซื้อที่ดินปลูกบ้านราคาหลักแสน ตัดภาพมาที่รุ่นเราสิคะก๋วยเตี๋ยวชามละ หกสิบเจ็ดสิบ คอนโดห้องเท่าแมวดิ้นตายปาเข้าไป สาม ล้าน ค่าครองชีพพุ่งไปดาวอังคาร แต่เงินเดือนขึ้นเหมือนเต่าคลาน รุ่นเราเนี่ยเกิดมาก็เจอวิกฤตต้มยำกุ้ง โตมาเจอน้ำท่วมใหญ่ปี ห้าสี่ พอเริ่มทำงานสร้างตัว ตูม เจอโควิดเข้าไปอีก สาม ปี เศรษฐกิจพังพินาศ การที่คุณประคองชีวิตรอดผ่านมรสุมบ้าบอพวกนั้นมาได้จนถึงวันนี้ โดยที่ยังมีลมหายใจ ยังมีข้าวกิน ไม่ได้ไปกู้หนี้นอกระบบจนโดนตามฆ่า และสติยังไม่แตกไปซะก่อนเนี่ย อ้อยอยากบอกจากใจเลยว่า คุณเก่งโคตรๆแล้วนะ คุณคือผู้รอดชีวิตนะคุณ ไม่ใช่คนขี้แพ้ แล้วอีกประเด็นที่คนชอบโจมตีตัวเอง คือคำว่า ไม่มีเงินเก็บ พอเห็นตัวเลขในบัญชีน้อย ก็เหมาเอาเองว่า สิบ ปีที่ผ่านมา ชีวิตฉันมันสูญเปล่า หยุดคิดนั้นเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ลองหลับตา แล้วนึกย้อนกลับไปดีๆ สิคะ เงินที่คุณหามาได้เลือดตาแทบกระเด็นเนี่ย มันหายไปไหนหมด มันไม่ได้ละลายหายไปในอากาศหรอกค่ะ แต่มันเปลี่ยนรูปไปเป็นสิ่งที่มีค่าอย่างอื่น บางคนเงินเก็บไม่ได้อยู่ในธนาคาร แต่มันกลายเป็นค่ายา ค่าหมอ ที่ยื้อชีวิตพ่อแม่เราเอาไว้ ให้ท่านได้อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้เรานานขึ้น แบบนี้เรียกว่าสูญเปล่าละค่ะ
ไม่เลย มันคือความกตัญญูที่ประเมินค่าไม่ได้ บางคนเงินเก็บกลายเป็นค่าเทอมลูก ค่าขนมลูก ให้เขาได้เติบโต หรือบางคนเงินเก็บมันละลายไปกับค่าโง่ในอดีต การลงทุนที่ผิดพลาด หรือการใช้จ่ายที่ไม่ได้คิด แต่อย่าลืมนะ ว่าแลกกับเงินก้อนนั้น คุณได้วิชาชีวิตกลับมา วันนี้คุณฉลาดขึ้น คุณระวังตัวมากขึ้น คุณแกร่งขึ้น เห็นไหมคะ คุณไม่ได้ถังแตก คุณแค่เอาเงินไปลงทุนกับชีวิต ในรูปแบบที่ธนาคารเขาไม่ได้บันทึกตัวเลขไว้ เท่านั้นเอง อ้อยมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่ชอบมาก อยากเล่าให้ฟัง คุณเคยได้ยินเรื่องต้นไผ่จีนไหมคะ เวลาคนปลูกไผ่จีนเนี่ย เขาต้องรดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย ดูแลอย่างดี แต่เชื่อไหมคะ ปีที่หนึ่งหน่อไม้มันไม่โผล่ขึ้นมาเลย ปีที่สองก็ยังเงียบ ปีที่สาม ปีที่สี่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดูเหมือนดินว่างเปล่า คนที่ไม่รู้เรื่อง เดินผ่านมาคงหัวเราะเยาะแล้วบอกว่า โง่จัง ปลูกอะไรเนี่ย ไม่เห็นขึ้นเลย ล้มเหลวแล้วมั้ง แต่พอเข้าปีที่ห้าค่ะ ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้น ภายในเวลาแค่ หก สัปดาห์ ต้นไผ่จีนต้นนั้น พุ่งพรวดขึ้นมาจากดิน สูงถึง ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร สูงเท่าตึกหลายชั้นเลย คำถามคือ ต้นไผ่ใช้เวลาแค่ หก สัปดาห์ในการโตเหรอคะ เปล่าเลย มันใช้เวลา ห้า ปีต่างหาก ห้า ปีที่ดูเหมือนว่างเปล่า มันไม่ได้นอนเฉยๆ แต่มันกำลังหยั่งรากลงไปในดินให้ลึกที่สุด กว้างที่สุด เพื่อให้วันที่มันต้องโต รากฐานมันจะแข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ คุณเองก็อาจจะเป็นต้นไผ่ต้นนั้นอยู่ก็ได้นะ ใครจะไปรู้ จริงไหม ช่วงเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมาที่ดูเหมือนไม่มีอะไร คุณอาจจะกำลังหยั่งรากแห่งความอดทน รากแห่งประสบการณ์ รอวันที่จังหวะชีวิตมันใช่ คุณจะพุ่งทะยานจนคนอื่นตกใจเลยก็ได้ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูวิธีแก้ปัญหา อ้อยอยากชวนทำอะไรสักนิดหนึ่งค่ะ เพื่อปลดล็อกความหนักอึ้งในใจตอนนี้ ถ้าคุณฟังอยู่ ลองวางมือถือลงแป๊บหนึ่งนะคะ หรือใครขับรถอยู่ก็ฟังไปเรื่อยๆได้นะ อ้อยอยากให้คุณยกมือข้างหนึ่งขึ้นมา แล้ววางทาบลงไปที่หัวใจตัวเองเบาๆค่ะ สัมผัสถึงจังหวะการเต้นของมัน ตุ๊บ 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 หัวใจดวงนี้เต้นเพื่อคุณมา สามสิบ กว่าปีแล้วนะ ไม่ว่าคุณจะไม่มีเงิน ไม่ว่าคุณจะร้องไห้ ไม่ว่าคุณจะถูกใครด่ามา เขาไม่เคยหยุดเต้นเลย เขาสู้เพื่อคุณมาตลอด ลองพูดกับเขาในใจหน่อยได้ไหมคะ ว่า ขอโทษนะ ที่ผ่านมามัวแต่กดดันแก ขอโทษนะ ที่เอาแกไปเปรียบเทียบกับคนอื่นจนแกเจ็บ ขอบคุณนะ ที่ยังสู้ด้วยกันจนถึงวันนี้ จากนี้ไปเรามาเริ่มกันใหม่นะ รู้สึกเบาขึ้นไหมคะ จำไว้นะ ตราบใดที่หัวใจดวงนี้ยังเต้น เราเริ่มใหม่ได้เสมอ ทีนี้ถามว่าแล้วจะเอายังไงต่อดีละอ้อย ในเมื่อความจริงคือกระเป๋ามันแบน จะให้โลกสวยอย่างเดียวก็คงไม่อิ่มท้อง อ้อยมีทางออกง่ายๆมาฝาก สาม ข้อ แบบฉบับคนเคลื่อนคุยกับเพื่อน ไม่ต้องวิชาการเยอะ ข้อแรก หยุดเสพความสำเร็จคนอื่นชั่วคราว อันนี้สำคัญสุด คือโซเชียลมีเดียเนี่ย มันคือตู้โชว์ของชีวิตค่ะ เขาเอาแต่ด้านดีๆมาวางโชว์ ไม่มีใครถ่ายรูปตอนตัวเองนั่งกินมาม่าสิ้นเดือนลง ไอ จี หรอก ใช่ไหมล่ะ ไม่มีใครถ่ายรูปตอนโดนเจ้านายด่าลง Facebook หรอก เพราะงั้น อย่าเอาเบื้องหลังชีวิตที่แสนลำบากของเรา ไปเทียบกับเบื้องหน้าที่ถูกจัดฉากสวยหรูของคนอื่น มันเหมือนเราเอามวยวัดไปต่อยกับแชมป์โลก แพ้ตั้งแต่ในมุงแล้วค่ะ ถ้าดูแล้วจิตตก unfollow ไปบ้างก็ได้ ซ่อนโพสต์ไปบ้างก็ได้ save ใจตัวเองก่อน
ข้อ สอง เริ่มนับหนึ่งใหม่ด้วยเศษตังค์ หลายคนชอบติดกับดักความคิดว่า รอให้รวยก่อน รอให้เงินเดือนเยอะกว่านี้ก่อน ค่อยเก็บเงิน อ้อยบอกเลยว่า ชาตินี้ไม่ได้เก็บหรอกค่ะ ถ้าคิดแบบนั้น กฎของการเงินคือ มีน้อยเก็บน้อย มีมากเก็บมาก แต่ต้องเก็บ วันนี้เหลือ ยี่สิบ บาท หยอดกระปุกหมูเลยค่ะ หรือโอนเข้าบัญชีฝากประจำที่ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม เชื่ออ้อยนะ การเก็บเงินวันละ ยี่สิบ บาทเนี่ย เราไม่ได้กะจะรวยเป็นเศรษฐีจากเงินก้อนนี้หรอก แต่เราทำเพื่อดัดนิสัยสมองเรา เรากำลังบอกจิตใต้สำนึกว่า เฮ้ย ฉันเป็นคนมีวินัยนะ ฉันเป็นคนดูแลอนาคตตัวเองได้นะเว้ย พอเราเริ่มเห็นเงินก้อนเล็กๆ ความมั่นใจมันจะมา พลังงานดีๆมันจะมา แล้วเดี๋ยวลู่ทางหาเงินก้อนใหญ่ มันจะถูกดึงดูดเข้ามาหาคนที่มีวินัยเอง เชื่ออ้อย ข้อสุดท้าย ลงทุนกับตัวเอง แม้ไม่มีเงิน การลงทุนที่ดีที่สุดที่ไม่มีใครขโมยไปได้ ไม่ใช่หุ้น ไม่ใช่ทอง แต่คือความรู้ค่ะ ในยุคนี้ความรู้ฟรีมีเต็มไปหมด YouTube เอ่ย Podcast เอ่ย คลิปสอนภาษา คลิปสอนตัดต่อ ถ้าวันนี้เราไม่มีทุนทรัพย์ เราต้องใช้ทุนสมองและทุนแรงแลกมา วันละ สิบห้า นาที เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ปีหนึ่งคุณเก่งขึ้น สามร้อยหกสิบห้า เรื่องแล้วนะ และไอ้ความเก่งตรงนี้แหละ ที่วันหนึ่งมันจะเปลี่ยนเป็นเงินก้อนโตให้คุณได้ สุดท้ายนี้นะคะ อยากฝากไว้สั้นๆ ผู้พันแซนเดอร์ส เจ้าของ เค เอฟ ซี เริ่มทอดไก่ขายจริงจังตอนอายุ หกสิบ เจ เค Rowling เขียน Harry Potter ในวันที่ถังแตก เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวตอนอายุ สามสิบ กว่า แจ็คหม่า สมัครงาน เค เอฟ ซี ยังไม่ผ่านเลยตอนหนุ่มๆ มาสำเร็จตอนอายุเกือบ สี่สิบ อายุ สามสิบ สี่สิบ มันเป็นแค่ตัวเลขสมมุติบนบัตรประชาชนค่ะ ไม่ใช่เส้นตายของชีวิต ตราบใดที่คุณยังไม่ยอมแพ้ เกมชีวิตกระดานนี้ยังไม่จบค่ะ คุณยังมีสิทธิ์พลิกเกมชนะได้เสมอ วันนี้เหนื่อยก็พัก พรุ่งนี้ค่อยสู้ใหม่เนาะ หันกลับไปยิ้มให้ตัวเองในกระจก แล้วบอกเขาว่า เราจะรอดไปด้วยกันนะ ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้ แล้วรู้สึกมีกำลังใจขึ้น หรือใครมีประสบการณ์ก้าวผ่านช่วงยากลำบากมาได้ยังไง คอมเมนต์เล่าให้อ้อยฟังหน่อยนะคะ เรื่องราวของคุณอาจจะเป็นแสงสว่างให้เพื่อนคนอื่นๆ ที่กำลังมืดมนอยู่ก็ได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ให้เสียงของอ้อยได้อยู่เป็นเพื่อนนะคะ ราตรีสวัสดิ์ นอนหลับฝันดี และสวัสดีค่ะ